สวัสดีนะคะ ทักทายเพื่อนๆจากงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ยังเหลืออีก สี่ วันนะคะ ก็จะ ก็จะหมดงานนะคะ วันนี้พอดีไม่ค่อยมีลูกค้าเดินนะคะ ก็เลยถือโอกาสมานำเสนอผ้าโฮลสวยๆ ให้เพื่อนๆได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ผืนแรกที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้เป็นโฮลปันเตื๊อด สีธรรมชาตินะคะ ไหมน้อยไหมบ้าน ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ย้อมสีธรรมชาติทุกสีนะคะ สีจริงของผ้า ใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ผ้านุ่มสวยมาก มัดละเอียดยิบเลยนะคะ เป็นผ้าที่คุณยายทอเก็บไว้ใช้นะคะ แต่ก็นำออกมาแลกเปลี่ยนเป็นทุนทรัพย์เพื่อใช้ในการครองชีพนะคะ ผืนนี้จากการวัดขนาดนะคะ ถุงผ้าใหญ่มากนะคะ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เซน เข้าใจว่าหน้าฟืมน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้า เซนนะคะ ถุงใหญ่เมตรเก้าสิบนะคะ ผ้านุ่มสวย ไหมน้อยไหมบ้านสาวมือนะคะ เป็นงานทอสามตะกอ สีสวยทั้งสองด้านนะคะ ด้านในสีก็สวย สีจะขรึมแบบนี้นะคะ ด้านในสีคลาสสิกอย่างนี้ ด้านนอกสีก็สวยนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เก็บริม แต่ก็พร้อมที่จะสอยริมมือก่อนส่งถึงมือเพื่อนๆนะคะ ผืนที่หนึ่งโฮลปันเตื๊อดสีธรรมชาติ ผืนนี้ หกพันสามร้อย บาทนะคะ ผืนที่สองเป็นโฮลกูมนะคะ โฮลกูมผืนนี้เป็นสีธรรมชาติเฉพาะสีเหลืองนะคะ สีอื่นๆเป็นสีเคมีไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเช่นเดียวกันนะคะ ทอสามตะกอโคมนะคะ จะมีลายลูกแก้วเล็กๆ อยู่บนผืนผ้าแบบนี้นะคะ สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนที่สามก็ยังเป็นโฮลกูมเช่นเดียวกัน แต่สีจะสดใสกว่าผืนที่หนึ่ง ผืนที่สองนะคะ อันนี้ผืนที่สอง อันนี้ผืนที่สามนะคะ ลวดลายจะต่างกันเล็กน้อยตรงใจกลางของลายนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ผืนนี้จะมีมัดโอบเหลืองไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสีแดงเป็นไส้กลาง แต่ว่าผืนนี้เนี่ย จะเป็นสีเหลืองเลยไม่มีแดงนะคะ จะต่างกันเล็กน้อยทั้งสองผืนทอสามตะกอโคมเช่นเดียวกันนะคะ เจ้าของคนเดียวกันค่ะ ผืนนี้ไหมจะเส้นใหญ่กว่าผืนนี้เล็กน้อยนะคะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้สีจริงของผ้านะคะ ผืนที่สองที่สามส่วนผืนที่หนึ่งสีจริงตามช่วงคลิปนี้ช่วงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจทักทายมาได้นะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ